ย้อนกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2018 ทอม เปเรส ชายวัย 53 ปีได้ไปแจ้งความกับตำรวจว่า พ่อวัย 71 ปีของเขาหายตัวไป หลังจากพาสุนัขไปเดินเล่นใกล้บ้านในเมืองฟอนทานา รัฐแคลิฟอร์เนีย ในตอนแรกเขาไม่ได้กังวลมากนัก เนื่องจากพ่อของเขารู้จักผู้คนมากมายในละแวกนั้น แต่เมื่อพ่อของเขาไม่ได้กลับบ้านในบ่ายวันรุ่งขึ้น เขาจึงโทรไปแจ้งตำรวจเผื่อว่าจะมีใครเห็นพ่อของเขาบ้าง โจแอนนา ปินยา เจ้าหน้าที่ผู้รับสายรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เธอรู้สึกว่าทอมไม่ค่อยดูกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่พ่อของเขาหายตัวไป แล้วก็ยังพูดเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับคนหายอีกด้วย เมื่อตำรวจไปถึงบ้านของทอมก็พบว่าบ้านของเขาดูรกมาก และมีงานก่อสร้างที่กำลังดำเนินอยู่ รวมถึงมีร่องรอยหลายอย่างที่น่าสงสัย จากนั้นทอมก็ถูกนำตัวไปสอบสวนนานกว่า 17 ชั่วโมงครับ โดยตำรวจสอบสวนได้กดดันให้เขารับสารภาพด้วยวิธีทำร้ายจิตใจต่างๆ นานา ทั้งการหลอกว่าพบร่างพ่อของเขาแล้ว หรือการนำสุนัขของเขามายังห้องสอบสวน โดยบอกว่าเขาเลี้ยงสุนัขไม่ดี และจะต้องนำสุนัขไปกำจัดหากว่าเขาไม่ให้ข้อมูล ทอมถึงกับลงไปนอนกอดสุนัขของเขาด้วยความเครียด สุดท้ายเขาต้องจำใจรับสารภาพในสิ่งที่เขาไม่ได้ก่อ ก่อนที่จะพยายามคิดสั้นในห้องสอบสวน ปัญหาของเรื่องนี้ก็คือ ทอมมีอาการป่วยทางจิตครับ บางครั้งเขาก็พูดไม่เหมือนคนปกติ หลังจากถูกสอบสวนเสร็จ เขาก็ถูกนำตัวส่งต่อไปยังโรงพยาบาลจิตเวช แต่ไม่นานหลังจากนั้น พ่อของทอมก็ถูกพบว่ายังมีชีวิตอยู่ จริงๆ แล้วพ่อของทอมได้เดินทางไปเยี่ยมลูกสาวในแคลิฟอร์เนียตอนเหนือ โดยขึ้นเครื่องบินที่สนามบินนานาชาติลอสแอนเจลิส เมื่อตำรวจพบว่าเขาปลอดภัยดี จึงทำการควบคุมตัวไปทันทีครับ โดยพ่อของเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สิ่งที่น่าเศร้าก็คือตำรวจกลับไม่ได้บอกเรื่องนี้กับทอมทันที เพราะตำรวจเชื่อว่าผู้ที่ตกเป็นเหยื่ออาจไม่ใช่พ่อของเขาก็ได้ และพยายามสืบสวนคดีนี้ต่อไป หลายวันผ่านไป ทอมก็ได้ทราบว่าพ่อของเขายังมีชีวิตอยู่ ก่อนที่เขาจะได้พบหน้าพ่ออีกครั้ง ซึ่งเป็นเวลา1สัปดาห์นับตั้งแต่วันที่พ่อของเขาเดินออกจากบ้านไป สุดท้าย ทอม เปเรส ก็ตัดสินใจฟ้องร้องทางตำรวจ และศาลก็ตัดสินว่าเขาถูกทรมานทางจิตใจ อันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐาน แต่เรื่องนี้ก็มีการต่อสู้ทางกฎหมายกันอยู่นานครับ เนื่องจากทางตำรวจมองว่าไม่ได้กระทำเกินกว่าเหตุ ในปี 2024 ทางเมืองฟอนทานาได้ตัดสินใจยอมจ่ายเงินชดเชยให้กับทอมเป็นจำนวนเงิน 900,000 เหรียญเพื่อจบคดีฟ้องร้องนี้ โดยตำรวจไม่เคยยอมรับผิด และไม่เคยกล่าวขอโทษทอมแต่อย่างใด และสิ่งที่น่าสนใจของคดีนี้อีกเรื่องก็คือ เจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว แถมเจ้าหน้าที่สอบสวนคนหนึ่งในคดียังได้รับการเสนอชื่อให้เป็นเจ้าหน้าที่ดีเด่นแห่งปี 2019 ของกรมตำรวจฟอนทานาอีกด้วย